บรรยากาศยามเศร้าพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เข้าสู่หน้านาแล้วเนาะเพิ่นกะวันกะวันม้งกันแล้วแหละกะเพิ่นกะเริ่มเขียวแล้วูก้าไปกันนะบรรยากาศตอนเศร้าท้องฟ้า คึมคึมฮะแต่ว่าพนบตกมาลายเมื่อแล้วเนาะพนบตกมาบุญแมนสองอาทิตย์แล้ว่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้พฝนบตก เย็นสบายนะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศตอนเศร้า